สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกอีกสักครั้งนะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุด พิมพ์นิยมมาให้เพื่อนศึกษากันนะครับ วันนี้ก็คือพิมพ์ นิยมเศียรโตกรรมการอุลงนะครับ ซึ่งเป็นพระหนึ่งในสี่พิมพ์หลักของชุดกรรมการนะครับ ที่มีการต่อโค้ดนะครับ โดยที่อาจารย์เชื้อเนี่ยได้คัดพระที่หุ่นเทียนมาสวยๆนะครับ มาการต่อโค้ดแจกคณะกรรมการที่ร่วมสร้างและจิกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ ซึ่งพระส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยจะได้มาสภาพสวยเดิมๆนะครับ เนื่องจากเป็นพระในชุดกรรมการนะครับ ในบางครั้งเนี่ยการพิจารณาที่หุ่นเทียนเนี่ยถ้าเรายึดพิมพ์กรรมการเนี่ย เพราะว่าพระเนี่ยหุ่นเทียนส่วนใหญ่ก็จะถอดมาได้สวยงามทุกๆองค์นะครับ ซึ่งพิมพ์กรรมการที่ผ่านมือผมที่เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ก็คือมีอยู่ด้วยกันสี่พิมพ์ด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยชออุปืนแตกนะครับ สองเนี่ย พิมพ์กรรมการหลังยันนูนนะครับสามเนี่ยพิมพ์กรรมการยันนะนะครับ และสี่พิมพ์กรรมการอุลงนะครับ แล้วก็ยังมีพิมพ์อื่นๆอีกสองพิมพ์นะครับพวก กรรมการอุดไม้โพนะครับ ฐานอุดไม้โพนะครับ แล้วก็กรรมการฐานอุดอุดเหล็กน้ำพีก็จะเป็นไพ่พิมพ์หนึ่งซึ่งเป็นชุดกรรมการเหมือนกันนะครับ แต่ในการพิจารณาพระเนี่ยเพื่อนๆต้องยึดพิมพ์พระเป็นสำคัญนะครับ เพราะว่าพิมพ์พระเนี่ยสำคัญมากๆในการพิจารณาพระแท้นะครับ ถ้ากรณีที่ว่า มีลักษณะดังดังกล่าวนะเราต้องพิจารณาพิมพ์พระเสร็จดูลักษณะการแต่งหุ่นเทียนแต่งด้วยไม้เสนียดเนี่ย ถ้าถูกต้องหมดก็พระนั้นก็แท้แล้วส่วนโค้ดเนี่ยจะพิจารณาหลังสุดนะครับ ให้พิจารณาหลังสุด ซึ่งลักษณะโค้ดเนี่ยก็จะต้องเป็นโค้ดที่ถูกต้องนะครับ ต้องเป็นลักษณะที่ถูกต้องก็คือตอกที่หุ่นเทียนนะครับ ตอกต้องตอกเป็นธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมมาให้เพื่อนดูด้วยกันสี่องค์นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูพระกันเลยนะครับ ดูพระองค์แรกนะครับ เป็นพระที่ผมเช่ามาได้นะครับ เป็นพระที่สภาพเก็บนะองค์นี้ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆรับพระมาเนี่ยต้องดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนครับ ลักษณะหุ่นเทียนของพระหล่อหลวงเงินปืนแตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถอดหุ่นเทียนมาได้สวยงามเกือบทุกๆองค์นะครับ พระองค์นี้ถ้าดองโดยรวมก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่พิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ผมจะหยิบพิมพ์นิยมเศียรโตบาทมาเทียบเคียงให้เพื่อนดูนะครับ เนี่ยครับ องค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาท จะสังเกตว่าพิมพ์นิยมเศียรโตบาทเนี่ยจะลักษณะพิมพ์พระเนี่ยจะใหญ่กว่ามากนะขาดว่าถ้ามององค์เดียวเนี่ยเราจะมองว่าลักษณะพิมพ์นิยมเศียรโตองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตบาทใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราพระพิมพ์นิยมเศียรโตบาทตัวจริงมาเทียบเคียงนะครับ จะสังเกตว่าพระเนี่ยขนาดเนี่ยจะต่างกันมากเลยนะหุ่นเทียนจะต่างกันมาก ผมเลยแยกใหม่พิมพ์หนึ่ง ถ้ากรณีที่เราเราดูหุ่นเทียนนะครับ เราดูหุ่นเทียนนะดูองค์เดียวเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าพิมพ์นิยมเศียรโตบาทไหมให้เพื่อนๆพิจารณาดังนี้นะครับ ก็คือลักษณะหน้าพระนะครับ หน้าพระ ถ้าเทียบองค์จริงนะครับ อ่า พิมพ์นิยมเศียรโตบาทหน้าพระนี่จะใหญ่ครับ แล้วก็เส้นสังกติเส้นนี้ก็จะใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนเศียรโตหน้านิยมเนี่ยหน้าพระดูลักษณะรีบเล็ก แล้วก็ เส้นเส้นสังกติเส้นใหญ่จะรีบเล็กเห็นไหมครับ จะต่างกันตรงนี้ครับ เมื่อเมื่อเราดูว่าเออลักษณะมันมันเรายังไม่ยังไม่เข้าใจนี้เราพลิกดูด้านหลังครับ เราพลิกดูด้านหลัง อ่าดูนะครับ ลักษณะพิมพ์นิยมเศียรโตบาทเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยปลายก็จะรวบถูกไหมครับ ปลายพวกนี้จะรวบ แต่ว่าเศียรโตหน้านิยมปลายพวกนี้จะเป็นลักษณะขนานนะ อันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการพิจารณากรณีที่เราไม่มีเราเห็นแค่รูปนะกรณีที่เราไม่เห็นพระองค์จริงเนี่ย เราก็ตีได้เลยว่าพระองค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยม ซึ่งราคาพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมเนี่ยกับเศียรโตบาทเนี่ย ถ้าสภาพเหมือนกันนะครับถ้าสภาพเดียวกันนะ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมราคาจะด้อยกว่านิดนึงครับ จะด้อยกว่านิดหน่อยไม่มากครับ แต่ว่านั่นแหละครับอยู่ที่สภาพผิวพระและก็ลักษณะพระเป็นหลักครับถ้ากรณีที่ว่า พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมพระแบบนี้นะครับราคาก็จะใกล้เคียงพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับเมื่อเราพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับเราเข้ามาดูลักษณะหุ่นเทียนเลยนะครับ หนึ่งนะครับตาปูนนะครับ จมูกรวบโด่งเห็นไหมครับปากยิ้มแล้วก็คางแหลมนะครับ คางเนี่ยมีความคมมากเลยนะครับ ความคมเนื่องจากการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เส้นที่สี่ติดบางมากนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้ห้าเส้นนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะเป็นมือรอง การแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานเห็นไหมครับแต่งมาได้คมๆเลยซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของพระรุ่นนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพระถ้าหล่อจากหุ่นเทียนเนี่ยก็จะแต่งด้วยไม้เสนียดเกือบทุกองค์ครับเพราะฉะนั้นเพื่อความเรียบเรียบร้อยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าแต่งไม้เสนียดมาได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ มาดูขอบข้างกันครับ เมื่อเพื่อนพลิกดูขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นรอย ประกบหุ่นเทียนนะครับนี่คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ เห็นไหมครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับนี่ครับ ตามจุดหักต่างๆเนี่ยถือว่าองค์นี้ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆนะครับ ริ้วจีวรสามเส้นเนี่ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็พระเนี่ยด้านหลังถือว่าถอดติดมาได้คมชัดจริงถ้าเราพลิกดูที่ฐานไหมรอยแต่งไม้เสนียดไหม แต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ มาดูอีกข้างหนึ่งครับเนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนนะครับและก็ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดตามจุดหักต่างๆ ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่ายนะครับ ใต้ฐานตรงนี้ครับใต้ฐานตรงนี้ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆแต่ถ้าเพื่อนๆพลิกดูหาแสงเพื่อนๆก็จะเห็นรอยตัดช่อครับเนี่ยครับรอยตัดช่อตรงนี้รอยตัดช่อค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ แล้วก็รอยลักษณะรอยแต่งไม้รอยแต่งตะไบใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริง พิจารณาง่ายมากนะครับพระองค์นี้ แล้วก็ลักษณะพิเศษของชุดพิมพ์กรรมการเนี่ยนอกจากพิมพ์พระจะออกมาสวยแล้วนะครับ ก็จะมีการตอกโค้ดอุเห็นไหมครับเนี่ยครับโค้ดอุที่สังกติเส้นใหญ่เป็นลักษณะอุลงนะครับ ลักษณะการตอกโค้ดอุเนี่ยถ้ากรณีที่เป็นอุขึ้นนะครับลักษณะปลายหางนี่ชี้ขึ้นเนี่ย ใต้ฐานเนี่ยจะต้องตอกตัวชอช้างนะครับนั่นก็คือชออุปืนแตกเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งพิมพ์ไอ้นิยมเศียรโตไอ้แนวนิยมกรรมการอุลงตัวนี้ก็คือเห็นไหมครับหางอู่เนี่ยจะตอกอูลงเห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์พระเนี่ยถือได้ว่าสวยงามมากๆสำหรับพระองค์นี้ ทีนี้ผมจะขยายเพื่อนๆดูดูโลหะนะครับ ด้วยกล้องนะครับ เดี๋ยวจะขยายเพื่อนดู เห็นไหมครับพระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดอย่างเห็นไหม คางนี่เห็นไหมคางท่านเห็นไหมรอยแต่งไม้เสียถือว่าคมมากๆเห็นไหมครับ และลักษณะเห็นไหมรอยแต่งไม้เสียที่ขอบข้างข้างหนึ่ง ถือว่าแต่งมาได้สวยจริงๆนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองตามซอกส่วนลึกเพื่อนๆก็จะเห็นคราบขี้ตะกันเห็นไหม พิมพ์นี้ถอดได้ลึกมากๆเลยลักษณะอุลงนะครับจำอุเนี่ยลักษณะอุลงเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเทียบกับฟ้าคำรณเนี่ยลักษณะอุลงของพิมพ์ไอ้พระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกเนี่ยอุเนี่ยจะ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆมากกว่านะครับหักมุมมากกว่าครับ เห็นไหมครับใต้ฐานเนี่ยรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยสำหรับพระองค์นี้นะครับ ถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับดูฐานพระเห็นไหมครับ เห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมเอ้ยรอยแต่งไอ้ใต้ฐานถือใต้แต่งได้ละเอียดมากแล้วก็เห็นรอยตัดช่อด้วยเห็นไหมครับ ถือว่าพระดูง่ายจริงดูด้านหลัง ลักษณะริจิวรนะเป็นลักษณะขนานกันเห็นไหมครับ ถ้ากรณีที่เป็นรวบปลายเนี่ยก็คือพิมพ์นิยมเสโตบาทนะครับอันนี้ขนานกัน ดูที่ดูว่าขนานกันก็คือดูระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามเนี่ยจะขนานกัน เนี่ยคือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยแต่งมาดูง่ายๆมากๆเลยนะตรงนี้ ถือว่าเป็นพระองค์นี้ที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบพระองค์นี้นะครับผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์ที่สองกันนะครับองค์ที่สองก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมเหมือนกันนะครับพระองค์นี้ได้มาถือว่าสภาพสวยเดิมๆมากนะครับเริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆรับพระแล้วก็ไม่ต้องขึ้นกล้องก่อนนะดูลักษณะหุ่นเทียนก่อน ลักษณะหุ่นเทียนของพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกเนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะนะครับ พระเนี่ยสร้างออกมาส่วนใหญ่ก็ลักษณะเส้นสายค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ วิธีการพิจารณาก็คือหน้าพระนี่เห็นไหมครับ เห็นนี่ครับหน้าพระนี่จะเล็กเห็นไหมครับแล้วก็ริจวรเส้นนี้ก็จะเล็กด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับถ้าเทียบกับองค์ก่อนหน้านี้นะครับผมจะเทียบไปดูขนาดพระนะครับ จะสังเกตว่าจะเป็นพระขนาดเดียวกันลักษณะหุ่นเทียนเหมือนกันนะครับ แต่พระองค์นี้พระองค์ที่ว่าองค์ที่สองที่ผมเช่ามาได้เนี่ย ลักษณะการถอดพิมพ์พระเนี่ยจะลักษณะพิมพ์จะความสวยหย่อนสวยกว่าองค์แรกนะครับองค์แรกจะสวยมากกว่าองค์นี้ถือว่าหย่อนสวยมากหย่อนสวยลงมานิดนึงครับ แต่ก็ยังเป็นพระที่พิจารณาง่ายแล้วก็เป็นพระสภาพเก็บด้วยนะครับองค์นี้ เป็นพระสภาพเก็บ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหม ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งใต้ฐานเนี่ยครับ ค่อนข้างจะละเอียด แล้วก็เห็นรอยตัดช่อด้วยนะครับ เห็นไหมครับแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากนะครับ ลูกตาเห็นไหมลูกตาโปนจมูกรอบโด่งเห็นไหม ปากยิ้มแล้วก็คางแหลมคางเนี่ยลักษณะคางมีการแต่งด้วยไม้เสนียดนะ แต่งมาได้วงกลมเลยริ้วจีวรนั้นนี้สี่เส้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่เห็นไหม เส้นแรกติดบางนิดนึงแต่ก็ติดนะครับ ริ้วจีวรนั้นนี้ห้าเส้นนะครับ ลักษณะเห็นไหม ผิวพระนี่ถือว่าเดิมๆจริงตามตามซอกส่วนลึกนี่เห็นไหมคราบขี้เบ้าติดเต็มเลย แล้วก็ลักษณะเป็นมือรองนะครับ ลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดเราต้องพลิกดูนะครับเนี่ยครับเราแต่งไม้เสนียดแบบคมๆเลย ถือว่าเป็นพระองค์ที่ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ พลิกดูด้านข้างนะครับ นี่คือรอยประกบหุ่นเทียน เห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งไม้เสนียดนะครับ แต่งตามจุดหักต่างๆ ตอนที่เป็นหุ่นเทียนนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับนี่ครับตามการแต่งไม้เสนียด มาดูด้านหลังกันเดี๋ยวเจวสามเส้นเนี่ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ แล้วก็ลักษณะดูเส้นที่เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามเนี่ยลักษณะเป็นขนานกัน เนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ ด้านหลังเนี่ยถือว่าได้มาสภาพสวยเดิม มีคราบขี้ตะกันติดเต็มองค์นะครับ มีคราบขี้เบ้าเห็นไหมเกาะตามซอกส่วนลึก ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับ เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนครับ แล้วก็ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดไหมแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆนะครับ มาดูที่ฐานกันที่ฐานพระองค์นี้เห็นไหม มีการแต่ง ตะไบค่อนข้างจะเรียบเรียบร้อยมากๆ แล้วก็นี่คือบริเวณรอยตัดช่อนะครับ และรอยตำหนิจากหุ่นเทียน เพื่อนๆก็สามารถเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มนะครับ ทีนี้ผมจะมาขยายให้เพื่อนๆดูโลหะนะครับลองขยายดูโลหะ ให้ทั่วๆองค์ไปนะครับ เห็นไหมพระองค์นี้ถือว่าผิวได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมจริงนะครับ เห็นไหม เป็นพระที่ถอดติดความคมชัดในพอสมควรนะ คราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มนะ วันหน้าโลหะเนี่ยจะออกดำมากองค์นี้แต่ก็ยังมียังมีสีสว่างกับทึบเห็นไหมวันหน้าผิวสีผิวก็จะไม่เหมือนกัน อุอุพระองค์นี้ตอกที่หน้าอกเห็นไหมครับ จะตอกลักษณะบางมากนะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะถึงจะรู้พลิกดูหาแสงด้วย ถึงจะเห็นลักษณะอุเห็นไหมครับ เห็นอุไหมครับ เป็นจางๆครับ องค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมกรรมการอุลงนะครับ มาดูขอบข้างกันเห็นไหมครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เนี่ยข้างหูเห็นไหมครับคมๆเลยเห็นไหมครับที่ฐานเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดนะ ดิเจวอนนะเส้นหนึ่งกับเส้นสามขนานกันเนี่ยเนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระดูง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ ใต้ฐานนะครับ เห็นไหม ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ละเอียดนิดละเอียดมากๆเลยครับ แล้วก็เห็นรอยตัดช่อด้วยนะครับ ได้รอยตำหนิจากหุ่นเทียนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเห็นคราบขี้เบ้าติดอยู่เต็มนะครับ ถือว่าเป็นพระอีกองค์นึงครับที่พิจารณาง่ายนะครับพระองค์นี้ ถ้าไม่ใช้กล้องดูก็จะไม่เห็นว่าที่บริเวณที่สังกติเส้นใหญ่เนี่ยตอกอุนะครับที่บริเวณนี้ครับ เนี่ยอุเนี่ยเป็นลักษณะอุลงนะครับเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถ้าเพื่อนชอบและอยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามก็คือพิมพ์นิยมเศียรโต หน้าพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับ ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยก็จะแตกต่างจากพิมพ์นิยมเศียรโตบาทและก็พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมโดยเฉพาะที่สังกติด้านหลังสามเส้นเนี่ยครับ ลักษณะหลังพระนี่จะแอ่นนิดนึงนะครับก็คือเป็นพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ ถ้าเราเทียบเคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบเคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทให้นะครับ ลักษณะหุ่นเทียนจะเล็กกว่าเศียรโตบาทนิดนึงครับ แต่ว่าริ้วจีวรด้านหลังนี่จะเป็นไม่เป็นลักษณะรวบนะครับ เศียรโตบาทนี่เป็นลักษณะรวบถูกไหมครับ แล้วก็เศียรโตบาทเนี่ยหลังท่านจะดูกองกองถูกไหมครับแต่ว่าเศียรโตหน้านิยมหรือหน้าหนุ่มเนี่ยหลังท่านจะแอ่นเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะแอ่นนะครับซึ่งแตกต่างจากพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ เห็นไหมครับหลังท่านจะดูแอ่นแอ่นเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะหุ่นเทียนก็จะเล็กกว่านิดหนึ่งส่วนใหญ่นะจะเล็กกว่านะครับแต่บางองค์มีขนาดเท่ากันก็เป็นไปได้แต่องค์นี้เล็กกว่าเห็นชัดเจน แล้วก็ลักษณะริ้วจีวรด้านนี้มันก็คือชนสังกติเส้นใหญ่ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับที่เขาบูชาเช่าหาทุกวันนี้นะครับก็แยกมันอีกพิมพ์หนึ่ง แต่เมื่อเทียบกับพิมพ์นิยมเศียรโต หน้านิยมนะครับ ขนาดหุ่นเทียนจะใกล้เคียงกันมากเห็นไหมครับแต่ว่าพอเราพลิกด้านหลังนะครับโทษครับพอเราพลิกด้านหลังเห็นไหมครับ เห็นไหมครับก็จะมีความต่างอย่างชัดเจนนะ เห็นไหมครับเพราะว่าเนี่ยเราพลิกดูนะครับ หน้านิยมเนี่ยจะเหมือนพิมพ์นิยมเศียรโตบาทครับ จะดูหลังกองกองส่วนหน้าหนุ่มเนี่ยจะดูหลังแอนแอนนิดๆครับเห็นไหมครับต่างกันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆในการพิจารณาพระเนี่ยเพื่อนๆยิ่งมองละเอียดเท่าไหร่เพื่อนๆก็สามารถเห็นความแตกต่างของแต่ละพิมพ์ได้ชัดเจนนะครับ ซึ่งจุดนี้ในการพิจารณาเนี่ยเพื่อนๆต้องมีพระผ่านตาพอสมควรนะถึงจะสามารถแยกได้แบบชัดเจนและก็ขาดเลยนะครับ เมื่อเพื่อนรับพระองค์นี้แล้วเราดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย สร้างจากโลหะเก่านะครับซึ่งซึ่งอยู่ใต้ฐานสุเชียเพราะฉะนั้นโลหะจะมีความเก่าเกินจริงนะครับ แล้วก็พิมพ์พระเนี่ยเป็นพระที่เขาตั้งใจสร้างนะครับเป็นพระที่ตั้งใจสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าเส้นสายอะไรก็ต้องมีความระเบียบเรียบร้อยนะครับวรรณะโลหะของผิวพระส่วนใหญ่ก็จะมีวรรณะอ่อนแก่นะครับและก็ผิวพระเนี่ยจะต้องไม่ราบเรียบเสมอกัน เป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ครับโลหะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสวยเดิมมากๆเป็นพระสภาพเก็บนะครับ และที่สำคัญที่สังกติเส้นใหญ่เห็นไหมครับก็จะตอกลักษณะอุเหมือนกันครับอุลงเห็นไหม เมื่อเทียบกับองค์แรกนะครับเป็นอุตัวเดียวกันนะครับเห็นไหมลักษณะโค้ดอุเหมือนกันเลยเห็นไหมครับลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากสำหรับพระองค์นี้ ใต้ฐานนะครับใต้ฐานพระองค์นี้ผ่านการแต่งมาละเอียด แต่ถ้าเพื่อนๆพลิกจะหาแสงเพื่อนๆก็เห็นรอยตัดช่อนะครับ บริเวณนี้คือรอยตัดช่อนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับดูรอยตัดช่อเห็นไหมเห็นแบบลางๆนะครับ ลักษณะการแต่งตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากเห็นไหมครับลูกตาโปนใช่ไหมครับจมูกรอบโด่งปากยิ้มแล้วก็คางแหลม คางเนี่ยมีลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดคมๆเห็นไหมครับ ริ้วจีวรนั้นนี่สี่เส้นนะครับสี่เส้นที่ติดชัดส่วนใหญ่ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มเนี่ยเส้นจีวรโดยเฉพาะเส้นที่สี่เนี่ยจะเป็นเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่และติดชัดเกือบทุกองค์นะครับเห็นไหมครับแล้วก็เรียงกันโดยที่ปลายนี่ชนสังกะสีเส้นใหญ่ทุกเส้นนะครับ นี่ก็คือ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับริ้วจีวรนั้นนี่ห้าเส้นเหมือนกันนะครับ ลักษณะเป็นมือรองนะครับ แล้วก็ลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดเห็นไหมครับ ถือว่าแต่งมาได้ดูง่ายมากๆเราพลิกดูด้านข้าง เราก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยนะ ถือว่าแต่งมาได้คมจริงด้านหลังเนี่ยริ้วจีวรสามเส้นนี้ที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตก ลักษณะหลังท่านจะจะแอนนิดๆนะครับเนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับ ด้านหลังพระองค์นี้ถือว่าถอดติดมาได้คมชัดพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับมีเนื้อเกินเนี่ยยิ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายไหม เห็นครับรอยแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยนะครับ โอเคครับมาดูอีกข้างหนึ่งนะเพื่อนๆก็เห็นรอยประกบหุ่นเทียนและลักษณะการแต่งไม้เสนียดที่จุดหักต่างๆเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับมาดูที่ฐานพระ ที่ฐานพระเห็นไหมแต่งละเอียดจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์นี้ที่ดูง่ายทีนี้เราผมจะมาขยายด้วยกล้องให้เพื่อนดูลักษณะโลหะนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะ เห็นไหมครับริ้วจีวรเนี่ยลักษณะเป็นลักษณะเส้นใหญ่ทั้งสี่เส้นเลยนะโดยเฉพาะเส้นสุดท้ายนี่จะใหญ่มากนะครับ ลักษณะอุเป็นเหลี่ยมๆนะครับเนี่ยครับกรรมการอุลงนะครับ เห็นไหมครับโลหะเนี่ยพระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพเก็บจริงนะครับแทบไม่ผ่านการใช้นะครับ วันณะโลหะเห็นไหมเป็นวันณะสีที่ต่างกันเนี่ย เพราะว่าพระเนี่ยอาจจะโดนสัมผัสก็ส่วนที่โดนสัมผัสเนี่ยสีก็จะสว่างขึ้น ส่วนที่ไม่โดนสัมผัสเนี่ยสีก็จะเป็นลักษณะผิวเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายลักษณะการแต่งไม้เสนียดใต้ฐานนะครับ คมๆเลยเห็นไหมลักษณะการแต่งไม้เสนียดนะครับที่หูเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นครับหลังท่านจะดูแอ่นๆนะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้มีเนื้อเกินเต็มไปหมดเลย วันหน้าผิวเห็นไหมวันวันหน้าที่อ่อนแก่เห็นไหม ถ้ากรณีที่เป็นพระของเลียนแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีเดียวกันทั้งทั้งองค์นะครับแล้วผิวท่านจะเรียบๆนะเป็นโลหะใหม่นะของเลียนแบบอันนี้โลหะเก่านะผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ครับ มีเนื้อเกินบ้างมีตำหนิจากหุ่นเทียนบ้างเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติของการหล่อพระนะครับ แบบโบราณนะครับแบบโบราณ ลักษณะเห็นไหมการแต่งใต้ใบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์นะครับที่สวยมากๆอีกองค์นะครับแต่ว่าพระองค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับเอ้ยพิมพ์นิยมเศียรโต พระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มหรือหน้ากลมนะครับ ส่วนหน้านิยมนี่จะเป็นอีกอย่างนึง เห็นไหมครับถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับอืม แล้วก็ลักษณะพิมพ์นิยมเศียรโตหน้าหนุ่มเนี่ยหน้ากลมเนี่ย จำนวนพระเนี่ยค่อนข้างจะผมว่าโดยเฉพาะพิมพ์กรรมการเนี่ยค่อนข้างจะหายากองค์นี้ก็เป็นลักษณะพิเศษอีกองค์หนึ่งนะครับที่สวยและก็ น่าบูชาติดตัวจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับมาดูอีกองค์นึงครับพระองค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตต้อกรรมการอุลงนะครับพิมพ์นิยมเศียรโตกรรมการอุลงหรือเศียรโตต้อนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆก็พิจารณาที่หุ่นเทียนก่อนนะครับ ลักษณะพิมพ์นิยมเศียรต้อองค์นี้จะแตกต่างจากพิมพ์นิยมเศียรโต หน้าหนุ่มนะครับอยู่ไม่มากครับแต่ว่าลักษณะพิมพ์พระจะเหมือนกันเห็นไหมครับแต่เศียรโตต้อเนี่ยจะลักษณะองค์พระใหญ่กว่านะครับแล้วก็สังกะสีเส้นใหญ่เนี่ยก็จะใหญ่กว่าด้วยครับ เห็นไหมครับพระจะใหญ่กว่าเห็นไหมนี่คือเศียรโตต้อนะครับ แต่ริ้วจีวรด้านหลังนี่จะคล้ายๆกันเห็นไหมครับแต่ว่าลักษณะองค์พระจะเล็กกว่าแค่นั้นเอง แล้วก็สังกะสีเส้นใหญ่เนี่ยก็ จะใหญ่กว่าที่หนึ่งครับลักษณะพระนี่จะดูแอนๆเหมือนกันเห็นไหมครับจะดูแอนๆเหมือนกัน เนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับถ้าเทียบพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เห็นไหมครับด้านหลังริ้วจีวรไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ครับเศียรโตต้อเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอืมแล้วก็เศียรโตหน้านิยมนี่หลังจะกองกองเศียรโตต้อนี่หลังจะแอนแอนนิดนึงครับ โอเคนะครับทีนี้มาเทียบพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ เทียบพิมพ์นิยมเศียรโตบาท เห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมริ้วจีวรด้านหลังนะจะต่างกันนิดเดียวเห็นไหมครับ แบบนี้ครับเศียรโตต้อนะครับ แรกแรกเนี่ยเพื่อนๆรับมาแล้วนะครับก็ดูลักษณะหุ่นเทียนก่อนนะครับ ลักษณะหุ่นเทียนพระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับพระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับไม่ใช่สภาพใช้นะครับ เห็นไหมครับลักษณะพิมพ์เนี่ยด้านหลังถือว่าถอดติดได้คมชัดพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับถือว่าเป็นพระอีกองค์ที่ดูง่ายนะครับ เห็นไหมใต้ฐานป้ายไหมองค์นี้ถือว่าแต่งรายละเอียดมากๆเลยเมื่อพลิกๆกับแสงก็สามารถเห็น รอยตัดช่อด้วยครับนี่คือรอยตัดช่อนะครับ ทีนี้เมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้เราดูมาลักษณะหุ่นเทียนพระกันนะพิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากเห็นไหมลูกตาโปจมูกโลกโด่งปากยิ้มคางแหลมคางนี่มีความคมมากความคมเนื่องจากการแต่งด้วยไม้เสนียดนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นเห็นไหมจะมีหนึ่งสองเส้นที่สองเนี่ยปลายเนี่ยจะไม่ไม่ชนสังกะสีเส้นใหญ่แต่จะวิ่งชนแขนแทนนะครับนี่ครับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ ลักษณะเป็นมือรองนะครับเห็นไหมรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยครับ ถือว่าแต่งมาได้คมๆเลย ขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ เห็นดูง่ายจริงเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ริ้วจีวรสามเส้นเนี่ยที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตก เห็นครับลักษณะพระเนี่ยจะดูต้อต้อล่ำล่ำนะครับจะดูต้อสั้นนะครับ เห็นไหมวรรณะผิวของท่านเนี่ยจะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะที่อ่อนแก่เห็นไหมครับ เนี่ยครับเราแต่งไม้เสน่ห์ที่ด้านข้างด้านหลังนะที่ฐานพระถือว่าแต่งมาได้คมๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงเห็นไหมครับ พระองค์นี้มีเนื้อเกินบริเวณที่หูใช่ไหมก้อนเบ้อเร่อเลยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ เนี่ยครับเราประกบหุ่นเทียนนะครับลักษณะการแต่งไม้เสนียดนะ แต่งตามจุดหักต่างๆนะแต่งที่ฐานรอบเลยเห็นไหมครับถือว่าดูง่ายมาก มาดูที่ฐานนะลักษณะการแต่งตะไบใต้ฐานนะ ถือว่าแต่งมาได้เรียบร้อยสวยงามเนี่ยครับรอยตัดช่ออยู่บริเวณนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆพิจารณาแล้วทีนี้ว่าเป็นพระแท้นี้เรามาดูลักษณะโลหะกันนะครับผมจะขยายด้วยกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะโลหะ พระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับเห็นไหมครับ ผิวได้มาสภาพสวยเดิมๆนะ โดยเฉพาะอู่ต่อที่สังกะสีเส้นใหญ่นะครับเห็นไหมเป็นลักษณะหักๆเนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อกรรมการอุลงนะครับ เห็นไหมครับลักษณะอุเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเหมือนกับสององค์แรกเลยเห็นไหมครับ สองสามองค์แรกลักษณะอุยกเว้นองค์ที่สามนะองค์สามติดไม่ชัดแต่องค์นี้ถือว่าติดชัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ เห็นไหมครับ เราประกบหุ่นเทียนเห็นไหมครับนี่คือเราประกบเทียนและลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับริ้วจีวรด้านหลังสามเส้นนะครับ ฐานด้านหลังไอ้ พิพาทด้านหลังถือว่าถอดติดมาแค่พอสมควรนะ ลักษณะวรรณะโลหะเห็นไหมมีวรรณะที่อ่อนแก่เห็นไหม ผิวจะไม่เป็นสีเดียวกันตลอดนะถ้าเราใช้กล้องส่องดูเนี่ยผิวมันก็จะมีวรรณะที่แตกต่างกันเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นโลหะเก่าที่พิจารณาง่าย เห็นไหมครับ ด้านด้านบนเนี่ยถือว่ามันมากนะองค์นี้บริเวณนี้ถือว่ามันมากพอเราส่องด้วยกล้องนะครับ โอเคนะครับมาดูที่ใต้ฐานกัน ใต้ฐานพระองค์นี้ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดมากๆเลยนะครับเห็นไหมรอยตำหนิจากหุ่นเทียนเพื่อนๆก็สามารถเห็นคราบขี้โพติดอยู่เต็มนะ ถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับ องค์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบได้อยากแบ่งปันผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับพระองค์นี้พิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ นอกจากชุดพิมพ์นิยมเศียรโตแล้วเนี่ยก็จะมีพวกพิมพ์ไตรมาสนะครับที่ตอกกรรมการอุลงที่ผมเคยผ่านมือผมนะก็จะมีพิมพ์ไตรมาส และอีกองค์หนึ่งที่ยังอยู่ที่มือที่ผมลงคลิปไปดูวันก่อนก็คือ พิมพ์นิยมเศียรเล็กกรรมการอุลงเห็นไหมลักษณะการอุเหมือนกันเลยต่ออุเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยครับต่ออุที่สังกติเส้นใหญ่นะอุลงนะ นี่ก็คือพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมเศียรเล็กนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าว่าเป็นพิมพ์ธรรมดานะครับ พิมพ์ธรรมดานี่คือพิมพ์ธรรมดาพิมพ์นิยมเศียรเล็กสังเกตว่าพระเป็นพิมพ์พระพิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับ เนี่ยครับเห็นริ้วจีวรด้านหลังเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ก็คือพิมพ์กรรมการอุลงเหมือนกัน ครับ อาจารย์เชื้อจะคัดหุ่นเทียนที่สวยๆนะครับมาทำการต่ออุที่สังกติเส้นใหญ่นะครับเพื่อแจกคณะกรรมการที่ร่วมสร้างและศิษย์นะศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ ตรงนี้ถือว่าสภาพสวยเหมือนกันแต่พระองค์นี้ ถ้าเพื่อนอยากดูลักษณะรายละเอียดเนี่ยผมได้ลงคลิปไปให้เพื่อนดูแล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปสั้นได้นะครับผมได้ลงให้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับ ในการศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยครับ เข้าใจว่าทุกวันนี้ของเลียนแบบเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะคือทำได้ใกล้เคียงมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาพระเนี่ยเพื่อนๆควรจะพิจารณาให้ละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ถึงของเลียนแบบจะดีแค่ไหนนะแต่ก็จะมีลักษณะที่ที่อะไรสักอย่างก็คือพวกพิมพ์พระเนี่ยก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยมีบางอย่างที่จะ พวกสังกะสีเส้นใหญ่พวกนี้มันจะใหญ่ผิดปกติส่วนใหญ่นะแล้วก็เป็นพระที่แบบ เหมือนพิมพ์นิยมเศียรตัวบาทเนี่ยมันส่วนใหญ่ก็จะเลียนแบบพิมพ์นั้นครับลักษณะสังกติส่วนใหญ่ก็จะนูนสูงขึ้นมาเนี่ยอย่างนั้นผิดปกติอย่าไปเช่านะครับอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเลียนแบบนะครับ แล้วก็ ของเลียนแบบส่วนใหญ่เนี่ยจะพระจะสร้างมาค่อนข้างจะสวยผิดปกติคือจะไม่แทบไม่มีตำหนิจากหุ่นเทียนเลยพวก เนื้อเกินพวกไอ้ตำหนิจากหุ่นเทียนต้องเป็นหลุมเป็นอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเป็นของเลียนแบบส่วนใหญ่จะราบเรียบเพราะว่าเป็นโลหะใหม่นะครับเขาใช้วิธีฉีดเอา จุดนี้เป็นจุดในการพิจารณาหลักถ้าเจอว่าพระสวยผิดปกตินะครับ ต้องพิจารณาที่คราบขี้เบ้าให้ดีนะครับเพราะส่วนใหญ่คราบขี้เบ้าเนี่ยมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็คราบขี้ตะกันก็ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเดียวคือสีดำดำทึบไปเลยแม้นเขาจะเอาไอ้สนิมที่แบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมาโปะๆให้เหมือนสนิมแค่นั้นเองครับ ถ้าพิจารณาดีให้ละเอียดนะครับแล้วก็เพื่อนๆผ่านองค์จริงมาบ้างเนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถพิจารณาพระรุ่นนี้ได้ไม่ยากแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ